ครับถ้าเคลียร์ของเสร็จก็เดี๋ยวกลับเลย
แฟนๆรอด้านล่างเหรอคะรอแป๊บนึงได้ไหมคะแต่จริงๆพี่ฟ้า
เออคนเยอะมาก โอเค
ไม่ต้องรอก็ได้นะกลัวว่ามันดึกแล้วนี่มันเที่ยงคืนครึ่งแล้วตอนนี้ยังเคลียร์ของที่แฟนคลับให้มาทั้งหมดเนี่ยค่ะกำลังเคลียร์กันอยู่เพราะว่ามันเยอะมากๆจริงๆของเยอะมากเลยที่ทุกคนให้มาขอบคุณมากๆเลยนะคะแต่ว่าเคลียร์ไปประมาณ 50% แล้วพี่ฟ้าเองก็กำลังนั่งพักอยู่เพราะว่า ไมเกรนขึ้นอีกแล้ว ไมเกรนมันขึ้น ก็เลยนั่งพักแป๊บหนึ่ง อยากจะโพสต์แต่ว่ามันหลายช่องทางมากๆก็เลยไลฟ์แล้วก็อยากจะพูดคุยกับทุกคนอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ทุกคนเก่งมากๆเลยรู้ไหมว่าการเป็น แฟนคลับพี่ฟ้าพยายามจะทำให้ทุกคนภูมิใจในตัวพี่ฟ้าให้ได้มากที่สุด พยายามจะทำให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ หวังว่าทุกคนจะภูมิใจ กับวันนี้เดี๋ยว ขอเลือกฟิลเตอร์ก่อน ถามเจงไม่มีฟิลเตอร์ที่มันสว่างเลยเหรอ
พี่ปูเอามาขวดน้ำใช่ปะ
แรงมากช่างมัน พยายามจะทำให้ทุกคนภูมิใจกับวันนี้ให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยกับสิ่งที่เกิดขึ้น บน stage วันนี้
ไม่มีแล้ว เดี๋ยวนี้หนูเคลียร์ขยะ
ไมเกรนขึ้นเลยทุกคนแบบ
มันกินไม่ได้แล้วอ่ะมันเป็นมีแต่แบบนมนม
ไมเกรนขึ้นเพราะว่าปรับอารมณ์ตัวเองไม่ถูก
นะ
เดี๋ยวเต้นแล้วก็ร้องไห้ร้องไห้แล้วก็เต้น พี่ฟ้าบอกแล้วว่าจบคอนเสิร์ตไบโพล่าไม่เกินจริง
อิงฟ้าเดอะไบโพล่าคอนเสิร์ต
ภูมิใจในตัวทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณที่มาหาขอบคุณที่รักแล้วก็ support กันอย่างดีมากๆ Thank you for to be here and thank you for love and support me everything. Love you guys for Vietnam, from Malay, from Indo, from Singapore, from Australia. Thank you to be here in my concert. And ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่มาหาพี่ฟ้ามาให้กำลังใจวันนี้คนมันเยอะเกินคาดที่ฟ้าจะคิดไว้ด้วยซ้ำและอย่างที่บอกว่าคอนเสิร์ตเรามีระยะเวลาในการพี่ฟ้าเตรียมตัวได้แค่7วันกับโชว์วันนี้ทั้งหมดทั้งมวลซึ่งก็ทำเต็มที่ที่สุด มันอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเก้าอี้เรื่องอะไรก็ตามแต่อยากทุกคนรู้ว่ามันเป็น first มันเป็นครั้งแรกของการจัดคอนเสิร์ตจริงๆแต่ว่าครั้งนี้เราเรียนรู้อะไรหลายๆหลายๆอย่างมากๆทั้งฟ้าแล้วก็ทีมงานเราจะนำข้อแก้ไขต่างๆไปปรับปรุงในครั้งหน้าแล้วก็หวังว่า
เอาไปใช้ได้นะ
มันจะเกิด อิงฟ้ามหาชนรอบสอง พี่ฟ้าได้แต่ภาวนาว่า ถ้าหากเรากลับจากอินโดแล้วเรามีข่าวดีเราสามารถ พี่ฟ้าไปอินโดแล้วสามารถกลับมาพร้อมข่าวดีให้คนไทยทั้งประเทศได้ เราอาจจะมีอิงฟ้ามหาชน2ก็ได้อะไรเงี้ยแค่คิดแล้วเราก็จะทำให้มันดีกว่าเดิมในเวอร์ชั่นที่ดีอีก
นี้มัน ทำอะไร
ไมเกรนขึ้นจริงนะ <laughs> เออ ทุกคนชอบโชว์ไหนมากที่สุดช่วยพี่ฟ้าโหวตหน่อยได้ไหม จริงๆพี่ฟ้าชอบทุกโชว์เลยแต่ว่าโชว์ที่พี่ฟ้าชอบมากๆเลยก็คือ Crazy in Love เป็นโชว์ที่ โคตรบ้าเลยอะ ไม่เคยเต้นอย่างนี้ที่ไหนมาก่อน แล้วระยะเวลาในการซ้อมคือ7 วันจริงๆอะมัน7วันอะอาทิตย์เดียวที่เราทุกโชว์อะ
น้อยมาก น้อยมากจริงๆ Crazy in Love คือแบบยาก
เคซี่ก็คือแบบบ้าจริงๆบ้าของจริงเลย
ยากเวอร์
แต่จริงๆพี่ฟ้าชอบทุกโชว์เลย แต่ให้เป็น the best จริงๆก็คือ Crazy in Love นักร้องบ้านนอกฟังแล้วร้องไห้ใช่ พี่ฟ้าร้องไห้เพราะว่ามันเซนซิทีฟมากๆในหลายๆโชว์อะไรเงี้ย จริงๆแค่คิดว่าวันนี้ตัวเองจะร้องไห้แค่เพลง ถ้าเราได้เจอกันอีกเพราะคิดยังไงก็คือหนีไม่พ้นแน่ๆ feeling ตัวเองแต่ว่า ตอนร้องคู่กับแม่ก็ไม่รู้ว่าแม่พาซึ้งอ่ะ แล้วก็บอสก็พาซึ้งไปอีก ก็เลยร้องแล้วมันก็เลยแบบ ตอนนี้จะอ้วก
อันนี้มันคืออะไรอ่ะรู้ปะ อันเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
มันเป็นชิ้นส่วนของอะไรนะ
กำลังทยอยเก็บของกันอยู่อ่ะของมันเยอะมากจริงๆคือเต็มห้องเลยอ่ะ ห้องห้องหนึ่งอ่ะคือเต็มเลย มันก็เลย ทยอยขนไปช้านิดนึงนะ ชอบโชว์มากกว่ารัก ก็อย่างที่จริงๆเราตั้งใจที่จะร้องเพลงนี้ให้กับใครหลายๆคนได้รู้แหละกระแสการจิ้นของอิงล็อตอ่ะมันไปไกลมากๆไม่ใช่แค่ในไทยมันไปยันแบบต่างประเทศอะไรเงี้ย
เอางั้น
ซึ่งบางครั้งอ่ะที่ผ่านมาเราก็จะมันก็จะมีบ้างที่บางครั้งเรารู้สึกว่าเราสองคนอ่ะถูกกดดันว่าเฮ้ยยูจะต้องแบบเป็นแฟนกันนะยูจะต้องจิ้นกันหรือว่ายูจะต้องอยู่ใน moment ที่เราอยากให้มันเป็นบางครั้งมันก็จะมีการเขาเรียกว่าความรู้สึกที่แบบเฮ้ยทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมชาไม่ทำแบบนี้ทำไมพี่ฟ้าไม่ทำแบบนี้ทำไมพี่ฟ้าไม่จีบชาทำไมชาไม่นู่นนี่นั่นทุกคนจะมีแบบไม่ใช่ทุกคนหรอกอะแค่บางคนมันก็จะมีแบบที่ผ่านมากระแสต่างๆมันเยอะมากๆเยอะมากๆจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าน้องก็สตรองมากๆที่ผ่านดราม่าต่างๆมาได้ตัวพี่ฟ้าเองก็ ก็ strong มากๆที่เราแบบผ่านมาได้เราสองคนผ่านกระแสแบบโหดราม่าต่างๆนานามาได้ จนเรามายืนตรงเนี้ย เราแค่พยายามจะบอกกับทุกคนว่า ต่อให้เราสองคนไม่ได้เป็นแฟนกันน่ะ แต่สิ่งที่เราเป็นอยู่อ่ะมันอาจจะเป็นมากกว่าคำว่าแฟนก็ได้พี่ฟ้าก็อาจจะเป็นพี่คนหนึ่งที่ก็จะอยู่ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้น้องหวังดีกับน้องแล้วก็รักน้องเสมอน้องก็เป็นน้องสาวคนหนึ่งที่น่ารักกับพี่ฟ้าเราคอยแบบ support คอยให้กำลังใจกันเหมือนกับเพลงมากกว่ารักอ่ะนั่นคือสิ่งที่เราจะสื่อกับทุกคน ว่าหลังจากนี้ อยากให้ทุกคนคิดว่าไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรมันจะ เป็นไปยังไงก็แล้วแต่
เสียงดังนิดนึงนะ
ไม่เป็นไรไม่ว่าอะไรมันจะเป็นไปก็แล้วแต่สำหรับคำว่าอิงล็อตอย่างน้อยคำว่าอิงล็อตอ่ะมันไม่ได้หายไปหรอกมันก็จะยังอยู่ตลอดไปมันก็จะยังอยู่แบบอย่างเงี้ยแหละมันก็เป็นอิงล็อตเป็นแบบเนี้ยไปอีกนาน แต่แค่ทุกคนอย่าไปจำกัด ความว่ามันจะต้อง เป็นความสัมพันธ์แบบนั้นแบบเดียว
คืออะไรคะ
นั่นคือสิ่งที่เราอยากจะโชว์บนเวที จริงๆแล้ววันนี้น้องก็สวยมากๆน้องก็ใส่ชุดแบบอย่างที่ทุกคนเห็นเลยอะน้องก็สวยมากๆฉันเป็นพระเลย
กินข้าวปะ
แล้วก็เห็นเขาเรียกว่าก้าวแรกไม่ใช่ก้าวแรกสิ ในจำนวนคนที่เยอะมากๆแล้วน้องก็ on stage ร้องเพลงโชว์แบบ คนเดียวได้มืออาชีพมากๆก็ถือว่าแบบเราก็เป็นพี่คนหนึ่งที่เราเห็นเขาตั้งแต่ตอนที่เขายังร้องเพลงแบบ ยังเข้าคีย์ไม่ถูกยังเข้าจังหวะไม่ถูกแต่ตอนนี้เขาแบบสามารถยืนร้องคนเดียวท่ามกลางผู้คนเยอะแยะได้แบบเก่งขนาดนี้เราก็ชื่นใจ ชื่นใจมากๆเหมือนเราก็ได้ดูเราอ่ะ27แล้วแต่ชาคือ23เหมือนเราได้เห็นเด็กคนนึงแบบค่อยๆพัฒนาตัวเอง เก่งขึ้นเก่งขึ้นทุกวันอะไรเงี้ยเราก็ชื่นใจในฐานะแบบพี่สาวคนนึง
อันนี้พี่เอาเก็บใส่ถุงหนูนะ
เดี๋ยวหนูเอากลับ
เออทางไม้แขวนเลยปะ
ได้ ไม่แน่ใจไม้แขวนของใครอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน คุณ ไม้แขวนอีก
แล้วก็อีกหนึ่งคนที่สำคัญที่สุดบนเวทีก็คือคุณแม่พี่ฟ้า จริงๆแม่พี่ฟ้า อาการไม่ได้ดีขึ้นหรอกก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลอะไรเงี้ยไปเขาเรียกอะไรไปกลับไปกลับโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น แต่ พี่ฟ้าก็ล่อเนาะว่าแม่อยากมาคอนเสิร์ตหนูไหมถ้าอยากมาแม่ก็ต้องหายนะ ถ้าแม่ไม่หายหนูไม่ให้แม่มาอะไรเงี้ย กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญมากๆทุกคนเชื่อไหมอยากให้ทุกคนเอาความรู้สึกเนี้ยกลับไปใช้กับครอบครัวกับคนที่บ้านว่า เนี่ยแม่พี่ฟ้า เป็นหลายโรคมากๆแต่เขาสามารถหายแบบดีไม่ได้หายดีๆขึ้นในฉับพลันได้โดยที่ กำลังใจมันสำคัญมากๆกำลังใจสำคัญมากๆจริงๆ ถ้าใครสักคนใดคนหนึ่งที่บ้านเราป่วยหรือเขากำลังเหนื่อยหรือเขาท้อแท้ใจอะ เราให้กำลังใจหรือเราอะไรเงี้ยพี่ฟ้าว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมันสามารถเยียวยาคนคนหนึ่งได้จริงๆ แล้วแม่พี่ฟ้าก็หายทันที่จะมาขึ้นคอนเสิร์ตที่จะร้องเพลง
ยังไง
นักร้องบ้านนอกอะให้ทุกคนฟังได้อะมันเป็นอะไรที่แบบ
อันนี้เขาฝากมาทอดกฐิน
พี่ฟ้าเองยืนฟังอยู่ข้างหลังก็ยังกั้นน้ำตาไม่อยู่เหมือนกัน
อันนี้พี่ฟ้าฝาก
มันก็เป็นความฝันของแม่พี่ฟ้าในตอนเด็กที่เขาแบบประกวดร้องเพลงแต่เขาไม่มีโอกาสจะได้ตามความฝันเขาเพราะเขาก็มีครอบครัวมีลูกซะก่อนแต่วันนี้เหมือนพี่ฟ้าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความฝันเขาสำเร็จ
มันคืออะไร มันต้องไหนนะ
ได้
ถึงแล้ววัดไหนอ่ะ
จะไปเหรอ
แม่ยิมเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเมคอัพสวยๆขอบคุณ
เอาบอกมาก่อน ถ้าว่างก็จะไป
พี่ฟ้าไม่เอาเลยพี่ฟ้าจะไปทอดกฐินทั้งถุง
วัดอะไรอ่ะ
ทุกคนเลย
เอ้าบอกมาสิ
ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเบื้องหลังความสวย พี่ที่ทำผมหนูชื่ออะไรนะหนูลืมเนี่ย
พี่โหวต
พี่โหวต
พี่โหวตจำชื่อมัน
โดนโหวตตลอด
ชื่อจำยากมากแล้วก็พี่โหวตด้วยที่ทำผมสวยๆให้
ทอดกฐินวัดไหนอ่ะ
พี่ฟ้าขอบคุณนะอุตส่าห์ให้
ขอบคุณ
ทอดกฐินวัดไหนอ่ะ
อะไรอ่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณแฟนคลับสำหรับ ทุกด้อมเลยนะคะด้อม1ด้อม2 ด้อม3ด้อม4 ด้อม 5 ที่
ไม่ ชุดตรงนั้นน่ะ หมายถึงว่าชุดชีอ่ะ
แล้วก็นอกด้อมด้วยที่มีการโดเนทกันที่แบบทำให้พี่ฟ้าได้โรเล็ก
จะเอาไปเก็บยังไงเพราะมันแขวนที่อันงงมาก
เรือนนี้มา เซอร์ไพรส์มากคือจริงๆอะพอทราบว่ามีเซอร์ไพรส์แต่เราไม่ทราบว่าคืออะไรเพราะพี่ฟ้าเองก็แทบจะไม่มีเวลาได้เข้าแบบไปอ่านอะไรเงี้ยก็เราเองเราก็อยากจะลุ้นว่าเซอร์ไพรส์คืออะไรแล้วพอเห็น
อ่า เอามันมาไหน
ป้าแดดแกถือกล่องเขียวมาแล้วก็เอาแล้ว
อันนี้
ขอบคุณมากๆจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่เราอยากได้แต่เราก็คิดแล้วคิดอีก
BL
พี่เต๋าว่าหนูสวยไหมตัวจริงอะ
เหมือนเป็นของขวัญ
เอ้า
จับต้องได้
คอนแรก
มันดูจับต้องได้
เขาทำอะไรอะไรสดหรือว่าอัดคลิป
พี่ฟ้าตั้งใจทุกโชว์จริงๆนะตั้งใจร้อง
กดไลฟ์สดค่ะ
เอาเหรอ
ตั้งใจเต้นเพื่อทุกคนเป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายก่อนที่เราจะไปอินโดนีเซียก่อนที่เราจะไปแข่ง ระดับโลกในเดือนหน้า
เสร็จแล้ว
ในอีกเดือนหนึ่งถัดไป
กินลูกชิ้นปะ
ซึ่ง
อุ้ยเธอยำน่ากินจังขอชิมหน่อยดิ
มันก็เหนื่อยอยู่พอสมควร
กินน้ำปะ
ไม่เห็นไม่รู้แหละ
กับสิ่งที่จะต้องเจอข้างหน้าแต่พี่ฟ้าก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดพี่ฟ้าจะเอาม
กูจะ
พี่ตาขอไปไหว้พระนะ
งกลับมาฝากทุกคนให้ได้
อุ้ยอุ้ยเอากลับแน่
จะทำให้เต็มที่ที่สุด
กระมังเนี้ยใครเป็นคนเอามาวะ
ไปส่งพี่ฟ้าได้นะคะวันที่ 3ตุลาที่
ขอโทษนะฉันบอก
ซันกระมังเนี้ยใครเป็นคนเอามา
สนามบินสุวรรณภูมิ 6 โมงเช้านะคะ
เอามาจากไหน
อยากให้ทุกคนไปส่งเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้กลับมาเจอหน้ากันอีกตอนไหนนะคะ
มันกระมังเลยปะ
อยาก
แบบตัวเป็น
กูจริงๆนะ
ทักทายทุกคนบ้าง
กินเลย
ๆแล้วก็คิดว่าวันนั้นพี่ฟ้าก็คงจะร้องไห้ขี้มูกโป่ง แน่ๆ
เธอสั่นมานี่ก่อน
ฉันจะอ้วก
ช่วย
ของใครอ่ะ
ติด ถังติด
ขอนั่งบ้าง
ชื่นใจ ป้าแดด
ซัน ถังมันติด
ฮัลโหลทุกคน
ดึงดิ
ช่วยแยกของอยู่นะคะของเยอะมาก
อะไรนะดึงถังลงไม่
จิ๊กกะดื้อ
ขึ้นมา
ชอบตอนชมพูร้องเพลงให้แล้วก็นั่นแหละใช่
เออนี่ก็มา
อ๋อ
500,000
อุ้ย
500,000ก็เยอะ
เยอะมาก
ครึ่งล้านก็คือเยอะมากๆในช่วงระยะเวลาเท่านี้
ระวังกล่อง ไปให้ครบ
เยอะบ่อย
เฮ้ย
แม่ก็พักผ่อนนะคะแม่ยิมเดี๋ยวเจอกัน
แม่ยิมรับ
ยินดีกับอิงฟ้ามากๆขอบคุณนะคะแม่ปอเปีย
แม่ยิมรับจ้างแต่งหน้าด่วน
เธอ
ขอบคุณชมพูขอบคุณไฮดี้ขอบคุณชาลอตขอบคุณทีน่าขอบคุณหนูดีที่
เธอ ฉันอยากกินว่ะเต๋า
อะไรอ่ะ
วันนี้
สด
น้องๆทุกคนแบบ
กินน้ำปลาร้าอิงฟ้าปะล่ะ
มาจอยกันบนเวทีคอนเสิร์ตพี่ฟ้า
ใช่ปะ ได้นะกวน
ขอบคุณใบเตยขอบคุณบิวตี้ขอบคุณมาลัยขอบคุณมาริมาขอบคุณน้องๆอีกหลายๆคนที่มา
มาลัยร้องไห้แบบ เวอร์มาก
คอนเสิร์ตพี่ฟ้าขอบคุณน้องๆทุกคนจริงๆ
แดบิคอนโด
ทุกคนคือครอบครัวพี่ฟ้าจริงๆ
เอาปะให้ตัวหนึ่ง เอา
อ๋อแล้วก็ทุกคนตอนนี้ผู้ติดตามหนู1,500,000แล้ว เย
พี่เต่าครับอันนี้เอากลับ
้
ไปโรงแรม
คนละตัวคนละตัว
1,500,000แล้วเย
จริง้ปะ1.5 ล้านเลยเหรอ่
ใช ตอนนี้ผู้ติดตาม1,500,000คนแล
ขอ 2 ล้านก่อน
้ ว
เอางี้
ไปอินโด
โอ้
หนูทำให้
1.5 ล้านเลยเหรอ
ขอ2 ล้านก่อนไปอินโดได้ไหม
หาฟิลเตอร์สวยๆแป๊บนึง
ยาวอยู่ทำง่าย
2 ล้านนี่มันขาดเท่าไหร่ 500,000เหรอ
แต่ว่าไม่ใหญ่โต
ทุกคน
ชิวๆ
ทวิต700,000แล้ว
เจ็ดแสนแล้วเหรอ
ใช่
แล้วของพี่เน็ตช้า
นี่ว่าล้านแตกแน่นอน
ไม่ใช่เดี๋ยวจะใส่ลงนี้ให้เอาออกให้หมด
บ้าไปแล้ว ทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้บัตร 5,000 เกือบ 2,000 คนอะ
เต่าว่าตัวจริงปะ
พี่ฟ้าแบบ
ฮะ
มันของจริงปะวะ
อะไร
นี่ตัวให้
บัตร 5,000 เกือบ 2,000 คนบัตร 3,500 ประมาณ 1,000 กว่าคนแล้วบัตร
ผลมันรีบเป็นแบบของจริง
2,000 อีกนับไม่ถ้วนแล้วก็คนที่อยู่ข้างนอกคออีกนับไม่ถ้วน
ใช่แล้ว
มันบ้าไปแล้วอ่ะมันเป็นไปได้ยังไงวะนะ
แม่เราสามารถลงลิฟต์นี้ก็คือเจอคนเลยใช่ปะ
วันนี้ พี่ฟ้าเก่งมากๆเลยนะ
บ้าไปแล้ว
ไม่เพราะว่าอันเนี้ยหนูต้องเอาขึ้นรถหนูไง
พี่ฟ้าเก่งจังเลย
ไม่เป็นไรหนูไม่งั้นเดี๋ยวส่งพาก่อนแล้วเราค่อยขึ้นมาใหม่
โอ้ย
มีการ
ขอบคุณทุกคนที่มาหานะคะไม่รู้จะพูดคำไหนไม่รู้จะขอบคุณยังไงแล้ววันนี้มัน
หนูหาก่อนนะเพราะมีคนยืมหนูไปแล้วก็หาย
อ๋อ
อ๋อแล้วก็วันนี้ไม่ได้รี story ใครหรือว่ารีช้าขออภัยด้วยจริงๆพี่ฟ้าแบบไม่ได้เข้าดูแชทหรือดูใครเลย
เจอแล้ว หนึ่งกระเป๋า
ได้แต่แบบเข้าดูแบบจะดูผลงานย้อนหลังว่าวันนี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ฟ้าจะ
เอานี้กลับไปด้วย
ทยอยรี story จากหลายๆคนที่แท็กมา ในแชทนะคะ
แขนยาวมาก
เนาะ
ไหวเปล่า
ไหนเต่าเมื่อกี้บอกเอาน้ำโค้กมาให้
มีอีกเยอะแยะเลยเนี่ยเอาไหม
ของเยอะมากทุกคนคะ
ขอได้ปะ
เอาไปเลยอ่ะ
ถ้ามัน ดึกอะทุกคนกลับก่อน
Thank you so much very much right now you
ก็ได้นะ หลายๆคนรอส่งพี่ฟ้าอยู่ที่ลานจอดรถหรือที่ต่างๆเนี้ยพี่ฟ้าเกรงใจมากเพราะว่านี่มันจะตีหนึ่งแล้วอาจจะเหนื่อยแล้วก็บางคนมา
นี่ไม้อะไรอ่ะงง แม่นี่มันไม้อะไรอ่ะ
จากต่างจังหวัดซึ่งไกลมากๆ กลับก่อนได้นะคะพี่ฟ้าเคลียร์ของแบบ มันเยอะมากเยอะมากจริง
มีใครกินข้าวไหมคะ
ไม่กินเหล้า
ยังกินได้นะ
ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปไว้ไหน
ข้าวอะไร
เป็นเหมือนไก่แบบอะไรไก่กระเทียมไก่พริกเกลืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เอามันไม่ร้อนแล้ว
กินนะ แล้วก็มีช้อนกับ
แป๊บนึง
ช้อนพลาสติกที่แบบสามารถใช้ได้อยู่
ไมเกรนขึ้น
คนบอกวันนี้ป้าแดดน่าเครียดมาก
แล้วก็กลับบ้านแล้วกันจบ
บ่ได้เครียดเด้อ
วันนี้ป้าแดดรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเหนื่อย
จานหนึ่งชุดไทย
เอาดีๆ
รู้สึกดีใจภูมิใจในตัวน้องมาก
ไม่รู้ที่ตรงกลางมัน
ดีใจอะดีใจมากๆที่ ตอนแรกอยู่ข้างล่างก็ไม่ดีใจหรอกแต่พออยู่ข้างบนใช่ป่ะ
อ๋อ โอเคกูรู้แล้ว
ชุดใคร
ไม่คิดเลยเนาะว่าจะมีวันนี้อะไรเงี้ยมันรู้สึกแบบ
ฝากคืน
น้องกูแม่งเก่งว่ะนั่งอยู่ข้างล่างนะ
มันดูแหล่เหรอ
feel แบบ
คืนชีฝากคืนชีฝากฉันให้ไหน
น้องกูมันเก่งว่ะทำไมมันมาถึงจุดนี้ได้วะเต้นแบบ
ของฟ้าปะ
Crazy in Love ปกติคือได้เต้นแต่ข้างล่างเนาะ
อุ้ยมันเหมือนเป็นดอกไม้หลายสีเลยอะ
แบบเพลงกูเพลงกูแต่วัน
เดี๋ยวอันนี้ที
ที่ทำเหมือนดอกไม้หลายสีอะ
นี้มึงได้ขึ้นไปเต้นข้างบนเพลงเนี้ยแล้วมึงเต้นแบบดีมากอ่ะกูชอบมากขนลุกอะเชื่อปะ
พี่เหล่าชีทำดีมากเลย
ทุกอย่างเออทุกอย่างมันดีหมดเลย
ใครไม่รู้อะ
energy มานู่นนี่นั่นแล้วร้องเพราะนี่คิดเลยว่าเปิดเพลงเปิดแบบแผ่นช่วยหรือเปล่าแต่จริงๆคือเสียงจริงเลยใช่ปะ
ตรงนี้
เพลงอะไร
ทุกเพลง
Crazy in Love ไม่ได้ร้อง
เออไม่ใช่หมายถึง Crazy เดี๋ยวแบบหลายๆเพลงอะ
ก็มีร้องสด
คือร้องดีอะ
จริงอันเนี้ยอ
เอาอีก
เอาอีกได้อีก
ย่างหนึ่งคือแบบไม่หอบอ่ะ
เมื่อกี้ไปไม่พูดปะ
ขึ้น
ได้อีกมาอีก
เสียงไม่หอบอ่ะ
เออเสียงมันดี
มันแปลกใจ
สวัสดีคุณซันด้วยนะ
ตรงนี้แหละ ว่าทำไม
เสียงแบบ
คะชอบนอนดึก
เสียงไม่หอบ
เออฉันก็เลยงงว่าเปิดเปล่าวะ
ไม่ใช่ชอบหรอกคุณพี่ฟ้าเพิ่งเสร็จคอนเสิร์ตค่ะคอนเสิร์ตเพิ่งเสร็จเมื่อกี้
ทำให้ทุกคนแบบกังวลว่าแบบว่า
อืม
ลองฟังออกกันอะเสียงหอบ
ทุกคนรู้ไหมว่าอีกหนึ่งความสามารถพิเศษของพี่ฟ้าคือการเป็นดีเจหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าดีเจอิงฟ้าเดี๋ยวรอกลับจากอินโดก่อนนะคะ
ดีเจอฟอ
ทุกคนสามารถจ้างงานดีเจอิงฟ้าได้เลย วันนี้ซ้อมเป็น MC แล้ว วันนี้ซ้อมเป็น MC แล้ว
แต่ถ้าอิงฟ้าเป็นดีเจนี่ไม่ให้ป้าแดดมาเต้นด้วยนะ
ไม่เอานะ
มันใช้พื้นที่เยอะเกินไปอ่ะมันไม่โอเค
หลังจากจบคอนเสิร์ตก็คือ เปิดดีเจให้ทุกคนเต้นเลยจบนี่เป็นคน request เองว่าขอเพลง
แล้วถ้าพี่แดดเดียวขอเต้นข้างฟอร์ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ชอบเด็ดเดียว
โอเค
ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเป็นนางงามเป็นนักร้องเป็นนางแบบเป็นศิลปินเป็นดีเจเป็นหมอทำขวัญนาคเป็นพิธีกรเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
แต่ไม่ได้เป็นอย่างเดียว
แต่ไม่ได้เป็นแฟนจบ
จบ
ทุกคนคะเดี๋ยวพี่ฟ้าขอลงไลฟ์ก่อนนะ
กินเลย กินเลย
ขอลงไลฟ์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะช่วยเขารีบเคลียร์ของแล้วก็จะรีบ ลงไปข้างล่างนะคะของเยอะมากๆเลยขอบคุณทุกคนนะคะแค่จะไลฟ์บอกทุกคนว่าใครที่นอนแล้วก็ฝันดีเดินทางกลับบ้าน
เรียบร้อยค่ะ
ไอ้ดูเนี่ย
ปลอดภัยอย่างสวัสดิภาพขอบคุณทุกคน
ขอรถเข็นสักคันขอ
เอออยากด้วยแต่ว่าของพี่อะเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ที่มาหาที่ ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะ ขอบคุณจริงๆจากหัวใจค่ะ Good night นะคะทุกคนรักทุกคนมากๆอาจจะไม่ได้เข้าไปพิมพ์อะไรในด้อมวันนี้แล้วเพราะว่า
ฉันเห็นพี่เจฉันไม่อยากจะไอ้นี่เลยว่ะอารมณ์เลย
พี่ฟ้าเพลียมากๆถึงห้องก็น่าจะอาบน้ำแล้วก็สลบเลยขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเดี๋ยวไว้คุยกันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย
ตายว่ะ